หลาย ๆ ธุรกิจเติบโตจากธุรกิจครอบครัวกลายเป็นธุรกิจขนาดเล็กหรือ SME ปรับปรุงเพิ่มเติมขยับขยายกลายเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ หลาย ๆ ธุรกิจให้ความสำคัญเพียงแค่สินค้า การบริการ หรือการบริหารจัดการภาพลักษณ์ การตลาด แต่เชื่อว่าหลายธุรกิจมองข้ามเรื่องของการบริหารจัดการหลังบ้าน อย่างเช่นการบริหารจัดการพื้นที่จัดเก็บสินค้า แล้วท่านเป็นผู้ที่พบประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ สินค้ามีเยอะมาก เก็บยังไงก็ไม่พอ เก็บยังไงก็ไม่หมด เมื่อต้องการสินค้าอะไรสักอย่างกลับหาไม่เจอ แล้วมาเจอในเวลาที่ไม่ต้องการ สินค้าบางอย่างเก็บจนเสื่อมสภาพหรือหมดอายุการใช้งาน เกิดอุบัติเหตุในการทำงาน มีสินค้าเสียหายหรือคนบาดเจ็บ ท่านรู้หรือไม่ว่าปัญหาเหล่านี้ส่งผลกระทบกับธุรกิจมากกว่าที่คิด หากท่านคือผู้ที่ต้องรับมือหรือจัดการกับปัญหาเหล่านี้ รายวิชานี้มีทางออก มาเรียนกับผม อาจารย์คณินเพชรกุล กับรายวิชาการออกแบบพื้นที่จัดเก็บสำหรับธุรกิจขนาดกลาง และธุรกิจค้าปลีกในยุค 4.0 พบกันเร็วๆนี้ใน thaimooc.org ครับ